Place chicken in its bag
Yeah.
into a deep roasting tray in the center of the oven. Do not open or pierce the bag before cooking. Cook for one hour twenty-five minutes. Remove the chicken from the oven and open the bag by slitting down the front with a knife or scissors. Return the chicken to the oven and cook for a further ten minutes. Allow to rest for five to ten minutes before carving.
โอเคเราเมื่อกี้ให้ ให้แฟนอ่าน instruction เพราะว่าคิมจิไม่แน่ใจก็คือแปลเป็นไทยก็คือใส่ไปทั้งถุงเลยนะคะ เขาให้ใส่ไปทั้งถุงเลยไปอบ ประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ cook for one hour ก็คือหนึ่งชั่วโมงใส่ไปทั้งถุงเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีก็คือถุงนี้มันกันความร้อนได้หรอ คือแบบไม่รู้ว่าไม่เคยแบบใส่ไก่ไปทั้งถุงนะคะ นี่ค่ะเรา เราจะอบไก่ทั้งถุงให้ดูนะคะ เพราะว่า follow the instruction ก็คือให้อบทั้งถุงนะคะ ตามที่เขาบอกมาค่ะกิมจิใส่ไปทั้งถุงแบบนี้แล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที คือถุงยังไม่ละลายเลยค่ะ นี่ค่ะ คือมันเป็นถุงกันความร้อนนะคะเพื่อนๆ นี่ดึงออกมาให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องตัดถุงตามรอยที่เขามีให้มานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อบต่ออีกสิบนาที อันนี้เป็นไก่ที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้สามีกำลังแบ่งให้ทานนะคะ นี่ค่ะ นี่สลัดกิมจิทำเองน่ากินไหม นี่ไก่ของเรา น่ากินมากๆ แล้วก็มีน้ำสต๊อกด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกับไวน์ไวน์นะคะ นี่ค่ะกิมจิก็ทำสลัดนะคะ อันนี้เป็นปลานะคะ เอามาอบในตู้อบนะคะ เป็นสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาทำมาให้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วกิมจิก็เพิ่มผักสลัดลงไปนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเพิ่ม sausage English sausage เข้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ low carb อันนี้ก็จะเป็น English sausage นะคะ กิมจิเพิ่งเอาออกมาจาก โอเว่นตู้อบ นี่ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะใส่ไปในสลัดนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือจาก frozen นะคะ มันจะมีแบบที่เป็นแบบสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมาก คือมันก็คล้ายๆกับไส้กรอกอีสานบ้านเราอะค่ะ แต่คือมันไม่ใส่ข้าวแค่นั้นเอง นี่ค่ะ คือแบบหมูล้วน ไส้กรอกอีสานหมูล้วนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ สลัด Kimji นะคะ ใส่สลัด dressing ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นน้ำสลัดญี่ปุ่น spicy นะคะ แต่ไม่เผ็ดมากนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหม อันนี้คือไอศครีมช็อกโกแลตมาร์สนะคะ คือเขาจะทำรูปร่างเหมือนช็อกตัวช็อกโกแลตแต่เนื้อข้างในเป็นไอศครีมวานิลานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างในมันจะเป็นคาราเมลนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนช็อกโกแลตมาก Thank you for watching. Don't forget to subscribe.